เอาละครับ อยู่กับผมนะครับ Futasuki ในเกม Prince of Persia the Two Thrones Part 2 ก็อุ้ยโอ้ย เห็นใจกูบ้าง กูเพิ่งได้ดาบสั้นมาเนี่ย จะให้กู โอ้ยจะให้กูย้อนเวลาอย่างเดียวเลย เฮ้ยจะ Let's go เฮ้ย โอ้โห ถ้ามีเสา นั่นไง ตูว่าแล้ว เอาขึ้นไงวะ อ๋อโอเค เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย โอ้ เสาล่วงได้ด้วย สุดยอดจริงๆ อือหือ ฮึบ โอเค ฮึบ ปกติไม่น่ามีนะทางนี้ ฮึบ เฮ้ย ลง ฮึบ กินน้ำ
Is this where I should resume the tale next time?
อ๋อ เผื่อใครไม่เข้าใจดาบสั้นอันนี้นะฮะ เป็นดาบเดียวกับ ดาบแห่งการ เอ้ย Dagger of Time ที่เหมือนกับในหนัง Prince of Persia The Sands of Time ที่เคยมีมานะฮะ ถ้าใครไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันอะไรยังไงก็ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันอะไรยังไงก็ไปดูหนังได้ เพราะว่าหนังก็มีทำเกี่ยวกับคล้ายๆเกมอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าทำออกมาแบบ โอเคเลยนะ ทำจากเกมที่แบบ โอเคอะ เฮ้ย อ้าว ตายง่ายจังวะ ฮึบ เอ้ย จ้าเอ้ย จ้า โอ้ย เฮ้ย จู้ จ้อ จู้ จ้อ เฮ้ย เดี๋ยว ทราย ทราย แซนเครดิต คืออะไรวะ นอน ถ้าเสียงนี้คือนอน โอเค ไปทางนี้
Once more the wheels of suffering are set in motion by my hand. In taking Kaileena from the island of time, I have changed the course of history. Without the sands of time, I never journeyed to Azad, never killed the Vizier. Now he lives again, driven by the same mad desire. I promised no harm would come to her.
Should I continue from here where I leave
เหมือนกับ พอเจ้าชายมันพาไคลีน่ากลับมาทรายไม่เคยเจอวาเซียไอตัวที่มันฆ่าไคลีน่ามันก็ไม่เคยตายมันก่อน เพราะว่าในภาค The Sand of Time เนี่ย เจ้าชายได้ฆ่าวาเซียไปแล้ว
I am being pushed deeper into the palace and further from my enemy.
ไกลจากศัตรูของฉัน
My arm!
โอ้แขนฉันเกิดอะไรขึ้น
What's happening? What has the Vizier done to me?
วาเซียทำอะไรฉัน ว้าว สู่ ความเวิ้งว้างเลย
Everything had come full circle. The prince had resurrected his greatest enemy. Worse, he had accidentally delivered me into the man's hands, unleashing a nightmare plague across Babylon.
อ๋อ นี่เสียงไคลี น่า
As if this was not enough, the prince had nearly been transformed by the sands himself.
โอ้เจ้าชายโดน
Though he had avoided death,
แปลงร่างด้วย
he had not escaped entirely untouched.
อ้าว เสื้อขาด
Wake up, Prince.
ตื่นสิเจ้าชาย
Wake up.
ตื่น
Wake up!
ใครวะโอ้ยโอ้มึน
The way behind you is gone now, so you will have to find another exit from these.
ทางข้างหลังหายไป แล้ว
Is this where I should resume the tale next time?
เพราะงั้นแกต้องหาทางต่อไป
Quick about it. Start moving.
เฮ้ย
What?
ฮะ
Who's there?
ใครอะ
Be careful.
ระวังโอ้
Planks are slick.
ทางมันลื่นนะ
Mind your balance.
ภาคนี้มันดีอย่างนี้มันขึ้นได้ มันปีนได้ แต่ว่า โอเค ไปฮึบ ฮึบ ลงหรือขึ้นวะ ลง สินะ
Good, good.
ดี ดีดี
Head down.
ฮึบ โอ้โห ตัวอะไรวะนะ อ้าว
Oh, they do not seem to like the light.
โอ้ พวกมันดูไม่ชอบแสงอาทิตย์เลยนะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยจ้ะ อ้าว ขวาน ขวาน ไปแล้ว ไปแล้ว
Such skill!
skill อะไรเนี่ย ฮึบ ลง ฮึบ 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 ลงน้ำ กิน น้ำสะอาดปะวะ กินไปทั่วเลยเจ้าชาย ไปทางนี้แน่นอน เพราะเห็นไอ้นี่ อ้าว แล้วจะปะ ว่าจะ เฮ้ย จุ๊บ ปื๊ด จุ๊บ จ่อ ตามหาเลือดที่หายไป มียังวะ ชอ โอ้โห ชื่อปึ๊บ ลง เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god evolution Prince Evo 2 Dark Prince ใช่ป่าวะ Y Y Y อันนี้ อ๋อ
What have I become? A sand monster?
โอ้โอ้
Call it what you will. You have been given the ability to destroy your enemies. Now use it.
โอ้โอ้แทบไม่ต้องใช้แสงอาทิตย์อะ
What benefit is this? Even as I fight them, I grow weaker.
Kill them then. Let their lives replenish yours.
ฉันสู้แล้วฉันอ่อนแอลง
Is good, does it not?
ได้ซ้ายแล้วแกจะแข็งแกร่งขึ้น
Lead them into the light! Strike while they are blind!
พามันไปที่แสง
I assume this is not permanent?
มา
It is, if you want it to be.
มา
I do not.
But you will.
โอ้โจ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  อ๋ออ๋อ งอมีโซ่เว้ย อ๋อไข่เฟนมาวะ เฮ้ยเกือบละ โอ้โหหลุม น่ากลัวมาก น่ากลัวมากค่ะ ฮึบ โอ๊ย ต้องกะเอ้ย เออ
Why then is this happening to me?
ทำไมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับฉัน
You have been infected by the sands of time,
แก
as I am sure you have noticed.
ติดเชื้อมาจาก ทราย แห่ง
Maybe it's the dagger.
เวลา
Maybe it's all the time you've spent amongst the sands. Or <laughs> amongst the Empress.
หืม
Either way, you are resisting it. Mostly.
Mostly?
แกโดนปฏิเสธ
You did just transform into something rather unique, so I think the word is quite appropriate.
ฮะ
Think of it this way. You have been given a gift. You're stronger,
แกแข็งแกร่งขึ้น
faster.
Uglier.
และ
Now, now.
น่าเกลียด
That explains the transformation. But who are you?
แต่แกเป็นใคร
Have you not realized? I am your untapped potential, your unrealized dreams. I am part of you.
You
เฮ้ยเดี๋ยว
inside me?
ลืมดูเลือดลืมดูเลือด แกอยู่ข้างในฉันเหรอ โอ้โห โอ้เกือบ โอเคเอาทรายก่อน เดี๋ยวเลือดหมด ฮึบลงเฮ้ย เจอน้ำเป็นไรป่าวะอ๋อโอเคเจอน้ำกลับล่าง รับได้รับได้ อ๋อกลับร่างแล้วเว้ย โอเค
It's gone now.
ไปแล้ว
Water seems to fight this corruption.
น้ำรู้สึก จะ
Why did you hide this from me?
ทำไมซ่อนสิ่งนี้ไว้กับฉันอ้าว
What? Ruin all the fun?
เฮ้ย จ้อ Come on Come on baby เฮ้ยเจ้า อ้าว โอ้ เรียบร้อย เฮ้ย จ้า โอเค ไม่มีอะไรนะ ไปแล้วจ้า อุ๊ยจ้า โอ้โห เอ้า ไปทางนี้ดิ ปลอดภัย ไม่มีอะไรด้วย จุ๊บ ทางอะไรวะ ทำไมมันเงียบๆแปลกๆ ทางมันยึกยือจังวะ เอ้า ทางตัน อ๋อ นึกออกแล้ว นี่มันทางเก็บเลือด โถ นึกตั้งนาน แดกน้ำอีกแล้วจ้า อุ้ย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 ตกใจ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยลงกง โอ้โห อันตรายแบ่งนะ เรียบร้อย You gain bonus health โอเค พัง <laughs> จะมีเจอบอสไหมเนี่ยภาคนี้ ภาค2แม่งบอสกี่ตัววะ ไม่ใช่บอส มินิบอสก็มี โอ้ ในใจจริง ไป โดดอีก ฮึบ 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 โอเค ไปลุยกับอี ตรงนี้ โอ้ อันตรายที่เป่งอะ เอ้ย โอ้โอ้ เฮ้ย จุ๊บ โอเค เซฟ
Should I continue from here when you return?
Yes, sure.
ฮึบ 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 โอ้โห อันตรายว่ะ เฮ้ย จึ๊บ เฮ้ย จึ๊บ โดนปะวะ โอเค โอ้โห โอ้ มันไม่เห็นเว้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ทางไหนวะ
When the prince was struck by the sands of time,
ฮึบ
something was woken within. Something strange and cunning. Something dark.
บางสิ่งมืดมิด
The 7 years spent on the run had embittered the prince and made him hard.
โอ๊ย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 
This burden sustained his other half, gave it strength.
มอบความ แข็งแกร่งให้เขา
The prince was tempted to do as it said, for it was a light in the darkness,
อุ๊ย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 
offering comfort and guidance to a man
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
who
กูไม่ทันแปลที่มันนั่นอะ
But what were its intentions? Why did it attack him?
ปิ้ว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  ปิ้ว
Only time will tell.
โอ้ยมีแค่เวลาเท่านั้นที่บอกได้ อะไรสักอย่างอะแปลไม่ทัน เฮ้ยขึ้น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 โอ้ยโอเครอด โอเค ยังไม่เจอบอส ยังไม่มีบอส แต่เป็นเจอเสาทรายอะไรสักอย่าง
Babylon, but so far away.
บาบิลอน โคตรไกล
As a child, Father would tell me stories about.
Pay attention. Something's happening down there.
เฮ้ย ตั้งใจ ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ โอ้ อุ้ย
Is that?
นั่นมัน
It's the Vizier!
นั่นวาเซียเห รอ
He's been completely transformed.
โอ้แปลงร่างสุดๆแล้วนั่นน่ะ
Interesting. He has used the power of the sands to transform his army, and these artifacts will allow him to transport them across the city with ease.
น่า สนใจโอ้โห แสบ ตา
He appears to be in complete control. Things do not look too good for you at the moment.
โอ้แม่งวาร์ป
I will not let the Vizier have Babylon.
ได้เว้ย
My city, my throne!
บัลลังก์ของฉัน เมืองของฉัน
He has used that beam as a gate.
Is this where I should resume the tale next time?
หน่อย
I will continue my story from here next time.
We will follow him through it.
เดี๋ยวจะตามเข้าไป โอ้โห Kill the sand guard gate guard Once all the enemy near the sand gate are killed you can collect its sand of time.
เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่ง แซนการ์ด เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย เรียบร้อย จ้า A new sand tank
What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Well, that certainly went according to plan, did it not?
นั่นเป็นไปตามแผน
You really should know by now that entering portals made of sand only leads to trouble.
ใช่ไหม
I will simply have to resort to a more traditional form of transport.
Hopefully with greater success.
โอ๊ย เฮ้ยจุ๊บ โอ้ เรียบร้อย อ้าว โอ้โห ไปไงวะน่ะ อ้าวกระโดดไม่ได้ โอ้โหมันเยอะจังวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อย โอ้ลืม เฮ้ยจุ๊บ โอเค ทางไหนต่อวะ ทางนี้มั้ง โอเค เฮ้ยเจาะ เจาะ โอ้โหอันตราย อันตรายอันตราย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวย้อนแป๊บ เปิดประตูอันที่หนึ่ง ชวิง อู้ เอ้าแปลงร่างฮะกู คือพออากาศร้อนไปกูก็แปลงร่างเหรอหรือยังไงวะ ไม่เข้าใจการแปลงร่างวะ อ๋อแปลงไงวะ วิ่งแล้วกด Y อ๋อก็เหมือนไอ้ที่ใต้ดินน่ะนะ อ๋อ โอเค เอา What กูก็ล่วงอยู่ดีปะวะกูไม่ได้ขึ้นไปข้างบนอ่ะ เอ้ยจ้า อ้าว What the fuck เดี๋ยว
That
เออ ก็ว่ามันต้องถึงดิวะ เอ้ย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 อือหือ โอ้แม่งง่ายกว่าของเจ้าชายอีก เฮ้ยย่า เช็ด โต โหดสัส โอ้โห มันไม่เห็นจริงเหรอวะเพื่อนนอนเยอะแยะเลย
Wonderful. Do we not have enough to deal with already?
เยี่ยม จริงๆ เฮ้ยเจาะ โอเค ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ยเลือดจะหมดเว้ย
That chariot should get us home.
อ๋อ ตัวแดงตัวโอ้ตัวชมพูตัวแดงเออช่างมันเถอะ แสดงว่าเลือดจะหมดด้วยนะเนี่ย เออ โอเค
Are you sure you can control this thing?
ชัวร์ปะเนี่ยว่าควบคุมมันได้ ย่อ เชดโด
Let us hope. If I crash, it is the end for both of us.
ถ้าฉันชนก็เป็นการจบของพวกเรา อ้าวใครวะน่ะ หยุดเขา โย่
And so once more the prince began the journey home, his mind afire with visions of the justice he would visit upon the vizier.
เอ้ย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  แล้วมันไม่มีเซฟด้วยโอ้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 ยากอะเนี่ย
Be vigilant.
เฮ้ย อือหือ เรียบร้อยเอียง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 เอ้ยอือหือ
Turn right.
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเอากูเลี้ยวแล้วเนี่ย โอ๊ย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 อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
Head left.
และซ้ายเออกูเห็น อู้จ้า
You have done well, Prince,
โอ๊ยโอ๊ย
though I am sure it was not intentional.
ทำดี มากเจ้าชาย โอ๊ยโอ๊ย มาขวางทางกู ดีนะว่าเห็น นี่ลงไป
Watch out!
ระวังอู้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 
That was close.
นั่นใกล้เลยนะ
Behind that column.
โอ๊ย โอ้โห
We made it!
เราทำได้โอ้ชัว
Hold your horses.
Come on!
เอานะ เฮ้ยจะ แป้ง ว่าแหละ มุกนี้แน่นอน
The once bright and vibrant streets of Babylon now stood all but deserted,
ตรึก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 
its inhabitants either dead or fled.
ตรึกตรึก ตรึกตรึกตรึกตึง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  ตึง
Those left behind suffered terribly, captured, tortured, and transformed.
เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บปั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 ๊บ
But the prince did not notice this.
ชู ชิบ
So focused was he on the vizier.
งอ อ้าวกูลืมแปลมัวแต่สนุกสนาน ไม่มีที่กินน้ำเซฟเว้ย อ๋อโอเค กะจะปิด จบคลิปแม่งจบไม่ได้ไม่มีที่เซฟ เฮ้ย แล้วมันก็ไม่ save ให้ด้วยนะ
I'm impressed.
ฉัน
Oh, good.
ภูมิใจนะ โอ้ดี
Your opinion means a great deal to me.
ความ
Is that how you thank the man who just saved your life?
<laughs> ขอบคุณคนที่
First, you did not save my life.
ช่วยแก แกไม่ได้ช่วย ฉัน
I did.
ฉันทำ
Second,
อย่าง ที่สอง
you are not a man.
แกไม่ใช่คน
Just a disembodied voice. A ghost.
ผี แกมันเป็นผีและ
And third,
สาม
I never asked for your help,
ฉันไม่ได้ถามกับ
and I certainly do not need it.
การช่วยเหลือแก และฉันไม่ต้องการ
While I admire your bravado, you would be wise to show some respect.
อะไรวะ
And you would be wise to keep quiet.
ควรจะ ให้ความเคารพมันนะ และแกควรให้
You're distracting me and we are no longer alone.
โอ้โหเราไม่ได้โตคน เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เราไม่ได้อยู่ลำพัง
Shall I continue my story for good? This is a fine place to start the tale next time.
<sighs> โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะ ไว้มาต่อกันใหม่สำหรับ part หน้าสำหรับ Prince of Persia นะฮะ สำหรับวันนี้ see you later bye.